ยาเคมีบำบัดหรือคีโมเทอราพีเรียกสั้นๆว่าคีโม หมายถึงยาที่ออกฤทธิ์ต้านหรือทำลายเซลล์มะเร็ง โดยมีเป้าหมายที่สำคัญ คือเซลล์มะเร็งที่แบ่งตัวเร็วและต่อเนื่อง โดยยาเคมีบำบัดจะเข้าไปขัดขวางขบวนการนี้ โดยยับยั้งการแบ่งตัวของเซลล์มะเร็ง ทำให้เซลล์มะเร็งร้ายไม่สามารถแบ่งตัวได้และตายไปในที่สุด ผลข้างเคียงจากยาเคมีบำบัด ยาเคมีบำบัดแม้จะมีผลดี สามารถต้านและทำลายเซลล์มะเร็งได้ แต่ก็มีผลกระทบต่อเซลล์ปกติในร่างกายด้วยเช่นกัน โดยเฉพาะเซลล์ปกติที่มีคุณสมบัติในการผลัดเซลล์และแบ่งตัวได้เร็ว เช่น เซลล์เม็ดเลือดต่างๆในไขกระดูก ซึ่งจะส่งผลไปกดการสร้างเม็ดเลือดจากไขกระดูก ทำให้เกิดภาวะเม็ดเลือดต่ำกว่าปกติ รวมไปถึงอาการผมร่วง ร้อนใน และแผลในเยื่อบุต่างๆ โดยผลกระทบดังกล่าวมักเป็นเพียงแค่ชั่วคราวเท่านั้น พอยาเคมีบำบัดหมดฤทธิ์ อาการต่างๆก็จะค่อยๆดีขึ้นตามลำดับ แต่ถึงอย่างไรผลข้างเคียงจากยาเคมีบำบัดในผู้ป่วยแต่ละคนอาจแตกต่างกัน ขึ้นอยู่กับปัจจัยหลายอย่างเช่น สูตรและขนาดของยาเคมีบำบัดที่ผู้ป่วยได้รับ ประกอบกับสภาวะร่างกายและจิตใจของผู้ป่วยก่อนการได้รับยาเคมีบำบัด และนี่คือผลข้างเคียงของยาเคมีบำบัดที่พบได้บ่อยๆ แต่อย่างไรก็ตาม ผู้ป่วยไม่จำเป็นต้องมีอาการเหล่านี้ทั้งหมด การดูแลสุขภาพของตัวเองอยู่เสมอ ประกอบกับการรับประทานอาหารให้ครบ 5 หมู่ และพักผ่อนให้เพียงพอ สามารถช่วยลดผลกระทบของยาเคมีบำบัดที่มีต่อร่างกายลงได้ จุดมุ่งหมายในการให้ยาเคมีบำบัด ผู้ป่วยหลายท่านอาจจะเคยได้ยินมาว่า ผู้ป่วยบางคนที่รับยาเคมีบำบัดแล้ว สามารถรักษาโรคมะเร็งให้หายขาดได้ แต่กับผู้ป่วยบางคนก็ไม่สามารถรักษาให้หายได้ ในกรณีนี้อาจเกิดคำถามที่ว่า ยาเคมีบำบัดสามารถรักษาผู้ป่วยโรคมะเร็งให้หายได้ทุกคนจริงหรือ ทั้งหมดนี้ขึ้นอยู่กับวัตถุประสงค์ของแพทย์ในการรักษาด้วยยาเคมีบำบัด 1. เพื่อรักษาให้หายขาด เนื่องจากโรคมะเร็งมีหลายชนิดและขึ้นอยู่กับระยะที่ผู้ป่วยเป็น การรักษามะเร็งบางชนิดสามารถรักษาให้หายขาดได้ โดยให้ยาเคมีบำบัดเพียงอย่างเดียวในการรักษาเป็นหลัก เช่น มะเร็งเม็ดโลหิต มะเร็งต่อมน้ำเหลือง แต่มะเร็งบางชนิด เช่น มะเร็งตามอวัยวะต่างๆ เช่น มะเร็งลำไส้ใหญ่ มะเร็งปอด และมะเร็งเต้านม อาจให้ยาเคมีบำบัดเสริมหลังการผ่าตัด เพื่อเพิ่มโอกาสหายขาดให้สูงขึ้นกว่าการรักษาเฉพาะที่เพียงอย่างเดียว โดยหวังว่าจะกำจัดเซลล์มะเร็งที่ยังเล็ดลอดจากการผ่าตัด อาจจะทำให้มะเร็งลุกลามไปยังส่วนอื่นๆ จนยากจะควบคุม ดังนั้นแพทย์อาจเลือกใช้ยาเคมีบำบัดก่อนการผ่าตัด เพื่อลดขนาดของก้อนมะเร็ง ทำให้การผ่าตัดสะดวกและได้ผลดีขึ้น แนวทางในการให้ยาของแพทย์ ต้องการให้ผู้ป่วยได้รับยาตรงตามแผนการรักษามากที่สุด เพื่อให้ผู้ป่วยมีโอกาสหายขาดจากโรคมะเร็งที่เป็นอยู่ 2. เพื่อควบคุมโรคและบรรเทาอาการสำหรับมะเร็งบางชนิด ที่ไม่สามารถรักษาให้หายขาดได้ เป้าหมายในการรักษาก็จะเป็นการควบคุมโรคให้ก้อนมะเร็งมีขนาดเล็กลง หรือไม่โตขึ้น และไม่แพร่กระจายไปยังอวัยวะส่วนอื่น ซึ่งจะช่วยให้ผู้ป่วยมีคุณภาพชีวิตที่ดีขึ้น ลดความเจ็บปวด และมีชีวิตอยู่ได้นานขึ้น แนวทางในการให้ยาเคมีบำบัดของแพทย์ จะพิจารณาจากร่างกายและจิตใจของผู้ป่วยเป็นหลัก เพื่อให้ผู้ป่วยมีคุณภาพชีวิตที่ดี ในโรคมะเร็งบางชนิด ต้องให้การรักษาโดยการเคมีบำบัด เพราะหลังจากผู้ป่วยรับยาเคมีบำบัดไปแล้ว ผลข้างเคียงต่างๆ อาจมีผลทำให้น้ำหนักตัวลดลง และมีโอกาสที่จะขาดอาหาร ทำให้ผู้ป่วยเกิดภาวะแทรกซ้อน และประสิทธิภาพในการรักษาด้วยยาเคมีบำบัดลดลง ดังนั้น ผู้ป่วยควรพยายามรักษาน้ำหนักตัวให้คงที่ ระหว่างรับการรักษาด้วยการรับประทานอาหารที่มีประโยชน์ และครบทั้ง 5 หมู่